ค่ะทุกคน อันนี้เราก็เล่นกับเครื่องนะคะ อันนี้เราหัดเล่นนะคะ เครื่องนี้นะคะทุกคน แล้วก็เขาก็จะมีรีโมทให้เรานะคะ เราก็สามารถทำ ควบคุมให้ ลูกเทนนิสนี่ไปเร็วไปช้า ปรับ สูงปรับต่ำได้นะคะทุกคน หรือว่าเราจะให้เร็วหรือว่ายังไงเราก็สามารถทำได้กับรีโมทนะคะ เราก็กดรีโมทนะคะ อันนี้ง่ายมากค่ะ อันนี้ก็ ลองเล่นนะคะ เรียนที่จะเล่นเทนนิสนะคะ อันนี้ตอนแรกๆเราก็เรียนที่จะ ตีลูกเทนนิสให้โดนแค่นั้นนะคะ ของเยริซ่านะคะ อย่างอื่นเราก็เรียนรู้ทีหลังนะคะทุกคน แต่วันนี้ก็มาเล่นกับเครื่องนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเครื่องของเราก็เป็นแบตเตอรี่นะคะ เราก็ชาร์จแล้วก็ สามารถจะหิ้วไปโน่นไปนี่ได้นะคะ แล้วแต่เราจะ อันนี้ก็มีล้อ เหมือนกระเป๋าเดินทางนะคะทุกคน แต่ยี่ห้อนี้ก็สามารถที่สั่งในออนไลน์ได้นะคะ แต่ของเยริซ่านี่เยริซ่าก็หอบหิ้วมาจากอเมริกานะคะ เครื่องหนึ่งก็ เกือบเกือบ พันเหรียญนะคะทุกคนก็แล้วแต่ ที่ว่าเขาขายอยู่ที่เท่าไหร่ แต่เมืองไทยเราก็น่าจะมีเหมือนกัน เพราะว่าเห็นที่สนามเทนนิสเขาก็มีแบบนี้นะคะ แต่ราคาก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ที่เอามาจาก US ก็ประมาณ 800 กว่าเหรียญค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเขาก็จะมีช่องใส่ กระเป๋า เทนนิสของเราหรือว่าใส่ไม้ตีของเรานะคะ เราก็ สามารถเอาไปไหนต่อไหนได้นะคะ แล้วก็ ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็มีที่ <laughs> ขากล้องเหมือนขากล้องที่ใส่โทรศัพท์เราก็สามารถถ่ายวิดีโอได้นะคะ อันนี้คือปรับหมุนได้ตาม ชอบนะคะทุกคนทีนี้เราก็จะ ท่านอนท่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนเขาก็จะมีมาให้พร้อมนะคะ อันนี้ก็ถือว่าดีทีเดียวนะคะสำหรับคนที่หัดเล่นนะคะ อันนี้ก็หัดเล่นนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเอา มาไปแข่งอะไรหรือว่ายังไงก็ อยากออกกำลังกายค่ะทุกคน